มีหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลมาแบ่งเพื่อนๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพิมพ์พระรอดหลังหัวใจพระราหูนะครับ รุ่นปาฏิหาริย์ลายเซ็นนะครับ เนื้อว่านดำสวยเดิมนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ องค์นี้จะปาฏิหาริย์ลายเซ็นฝังหัวใจพระราหูนะครับ เป็นพิมพ์พระรอดเดิมๆสวยๆนะครับ สุดยอดพระนิรันตรายนะครับ ออกวัดห้วยมงคลนี้พิธีใหญ่มากนะ ปลุกเสกใหญ่หลายวาระนะครับ เกจิอาจารย์นับพันรูปเลยนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ นี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ ผมแบ่งราคาเท่าเดิมนะ ใครที่พลาดองค์ที่แล้วนะ องค์นี้แบ่ง 250 บาทรวมส่งนะครับ เราดูเนื้อนะครับ เนื้อว่านนะครับ ด้านข้างจะมีลายเซ็นนะ ถ้าเป็นปาฏิหาริย์ลายเซ็นนะครับ นี่ลักษณะลายเซ็นพระครูไพโรจน์นะครับ ด้านหลังฝังหัวใจพระราหูมีมาแบ่งอีกหนึ่งองค์นะครับ 250 รวมส่งมาพร้อมกล่องนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ นี่ลักษณะกล่องนะ ปาฏิหาริย์ลายเซ็นนะครับ ออกวัด 299 นะครับ ผมแบ่ง 250 บาทรวมส่ง ตกค่าพระ 200 ค่าจัดส่ง 50 บาท องค์ตามในคลิปเลย